สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในช่องนี้ในคลิปนี้นะครับผมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของหลักสิบนะครับ แล้วก็ผมจะมาประกบหลักหน่วยกับหลักสิบของ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือที่เรียกว่าสองตัวบนนะครับ แล้วก็จะนำมาตัดเลขดับที่ผมคำนวณได้ออกนะครับ ย้ำนะครับว่าผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับนะฮะ ไม่ได้ชี้แนะนะครับให้ไป เสี่ยงโชคหรือไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะนะครับเพราะว่าในช่องนี้จะเป็นการวิเคราะห์นะครับใครชอบการวิเคราะห์การคิดคำนวณมาฝึกสมองทางคณิตศาสตร์กันได้นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็น คลิปสุดท้ายของการคำนวณที่ไม่ได้บอกสูตรนะครับคือผมจะทำเป็นสองชุดนะครับชุดแรกจะเป็นชุดไม่ได้บอกสูตรนะครับใครจะตามวิเคราะห์ตามนะครับหรือจะเอาไปแกะสูตรลองก็ได้นะครับเป็นการคิดวิเคราะห์นะครับ แต่ชุดต่อไปเนี่ยจะเป็นการที่บอกสูตรนะครับ นะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปของงวดวันที่สิบหก กันยานะครับเรามาดูของงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับสำหรับสูตรหลัก สิบบนที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ผมวิเคราะห์ไว้เนี่ยนะครับของวันที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งกันยานะครับสำหรับหลักสิบไม่เข้านะครับสามสูตรไม่เข้าซึ่งเป็นไปได้ยากมากนะครับ แบบสุดมากนะครับ ก็ออกผลรางวัลก็จะออกตัวนี้นะครับ ผลรางวัลสองตัวท้ายออกเจ็ดห้าเนาะนะครับอ่าเจ็ดห้าไม่เข้านะครับไม่เข้าเราก็ต้องบอกว่าไม่เข้าแล้วเราก็ พัฒนา สูตรและการวิเคราะห์กันในงวดถัดไปคืองวดวันที่สิบหก นะครับกันยายนนะครับย้ำนะครับว่าสถิติ ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าจะ เลขจะมาตามที่เราคิดคำนวณไว้นะครับมันเป็นการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นนะครับ อ่า น่าจะชัดเจนเนาะนะครับสำหรับคำอธิบาย งวดก่อนนี้เข้านะครับเข้านะครับผมก็จะพิกัดไปที่แถวแรกเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้ แถวแรกแถวที่สองแถวที่สามเนี่ยมีความน่าจะเป็นเยอะนะครับผม ได้คำนวณดูแล้วนะครับวันนี้จะเอามาลงให้เลยคือน่าจะชนตัวเดียวหรือสองตัวนะครับ นะครับเพราะว่างวดก่อน นู้นนะครับวันที่หนึ่งสิงหาก็ชนนี้ชนห้ากับเจ็ดก็มาห้านะครับงวดนี้ชนศูนย์งวดที่ผ่านมาเอ้ยชนสี่ก็ไม่มานะครับมันมีเลขเจ็ดโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีสักสูตรเลยนะครับโอเค ทิ้งมันไปมันผ่านไปแล้วนะครับเอาคืนไม่ได้นะครับอ่า มาดูงวดของวันที่สิบหกกันยาอ่านะครับงวดวันที่สิบหกกันยาครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับได้ตัวนี้นะครับ ห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งสาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง และก็สามนะครับผมคิดว่าน่าจะมานะนะครับความน่าจะเป็นเนี่ย สูตรเนี่ยนะครับ มาสูตรที่สองครับ ชุดที่สอง ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สังเกตนะครับมันจะตรงกันเฉยเลยนะครับกับงวดที่ออกห้าศูนย์เนี่ยนะครับของงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอดูสูตรที่ผมทำแป๊บหนึ่งนะครับ มันถูกต้องหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะครับไม่อยากให้มันผิดพลาดเนาะนะครับ สี่ <coughs> ก็เป็นสี่ ไม่พลาดนะครับไม่ผิดนะครับสูตรมาแบบนี้นะครับ สองสูตรนี้นะครับมาดูสูตรที่สามเป็นสูตรฟรีสไตล์ที่ผมคิดนะครับอ่า หกเจ็ดแปดหนึ่งสองนะครับงวดนี้ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สองนะครับผมขอให้มันเป็นเหมือนงวดนี้แล้วกันนะครับเหมือนงวดวันที่หนึ่งสิงหาแล้วกันนะครับ นี่ มันเหมือนกัน นี่ เกือบเหมือนนะเนี่ยนะครับนี่ทีนี้ผมจะเอามา เทียบกันดูนะครับภายในสามสูตรนี้เนาะเหมือนเดิมนะครับสไตล์นี้นะครับสำหรับเลขชุดนี้ที่ไม่ได้บอกสูตรนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่าสำหรับเลขศูนย์มีกี่สูตรครับผมเลขศูนย์มีอยู่หนึ่งสูตรนะครับ เลขหนึ่งมีอยู่สามสูตร สอง สาม เลขสองมีสองสูตร หนึ่ง สอง เลขสาม มีหนึ่งสูตรเลขสี่ เลขสี่ไม่มี เลขห้า หนึ่ง สอง เลขหก เลขหกมีหนึ่ง เลขเจ็ด มีสามเลย หนึ่ง สอง สาม จะอยู่อีกไหมเจ็ดเนี่ย เริ่มมาอีกแล้วนะ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้าไม่มี อ่า ที่มีสามก็จะเป็นสามชุดก็เป็นหนึ่งกับเจ็ดอ่า หนึ่งกับเจ็ด ปึ๊บปึ๊บ เขียนไว้ก่อนเลย ใช่ไหม อ่า หนึ่งกับเจ็ด หนึ่ง แล้วก็เจ็ด นะครับ หนึ่งกับเจ็ดสำหรับหลักสิบ ตัวรองก็จะเป็น ห้า ห้าแปด ห้าแปดสอง ห้าแปดสอง ห้า แปด สอง นะครับ ที่น่าจะเป็นสุดก็จะเป็นเลขห้า เพราะว่าเลขห้าจะพิกัดมานี่นะครับ นี่ เพราะว่าผมไล่ย้อนหลังดูเนี่ย สูตรเนี้ยเขาจะไม่เคยหลุดติดต่อกันสองงวดนะครับ หลุดงวดหนึ่งแล้วก็จะกลับมาเข้า ถ้าเขากลับมาเข้ามันก็จะเป็นกลายเป็นสูตรนี้เป็นหลัก นะครับ เข้าใจตรงนี้เนาะนะครับ นี่เด่นสุด ปึ๊บปึ๊บ อ่า ทีนี้ผมจะเอามาประกบกันนะครับ เป็น สองตัวตรง มาไม่มาไม่ทราบนะครับ ผมก็ไล่ตามเทคนิคและวิธีของผมนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดสาม อันนี้คือประกบ ประกบตรงนะครับ ประกบตรง แล้วก็มาเป็นที่ เอ่อ เจ็ดแล้วเนาะ กันไว้อีกหน่อยนึง ห้าก็ได้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าห้า ห้าแปด ห้าสาม นี่นะครับ เลขดับหน่วยนะครับ ถ้าตัดออกนะครับ ถ้าตัดดับออก นะครับ ก็จะมีดับหนึ่ง ที่ของผมเนาะ ก็จะตัดตัดออกนะครับ ถ้าดับหลักหน่วย นะครับ ทีนี้เลขดับหลักสิบเนี่ยมีคนถามนะครับมีคนถามเพราะว่ามันมันเดินอยู่มันมีทั้งหมดสี่สูตรสี่สูตรสี่ตัวเนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยในคลิปเลขดับเนี่ยผมยังไม่ได้ลงนะครับผมยังไม่ได้ลงเลยทีเนี้ย ผมจะเอามาทำให้ในคลิปนี้เลยนะครับเป็นเลขชุดนี้นะครับ คนที่ตามอยู่ก็น่าจะพอรู้นะครับ นี่ นี่ชุดนี้นะครับของงวดที่หนึ่งกันยาดับศูนย์กับเก้ามันก็ออกเจ็ดเนาะแต่งวดนี้มันไม่มานะครับงวดนี้มันไม่เข้างวดนี้มันเดินยาวนะนะครับผมก็จะทำดูลองขออนุญาตทำดูนะครับ ต่อตามต่อดูซิอ่า รางวัลก็ สี่เจ็ดห้าเนาะ สี่เจ็ดห้า นะ ปึ๊บ ออกมาเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ชุดนี้ไปสวรรค์ เขาน่าจะกลับมางวดนี้ไปแวะเซเว่นอยู่ ไม่ใช่แวะเซเว่นดิ ไปไหนไม่รู้เที่ยวกลางทาง สี่ สี่เจ็ดห้า ผิด อืม หาดูกันเลยนะครับสูตรนี้จะได้เท่าไหร่ จะเอาไป ตัดออกเลยนะครับ สิบ งวดวันที่สิบหกนะครับสิบหกกย สิบหกกันยา สิบหกกันยานะครับ เจ็ด เป็นสี่ เจ็ด สี่กับหก ได้สี่กับหกนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย หนึ่งกุมภานะครับทั้ง เนี่ยตั้งแต่หนึ่งกุมภาเพิ่งหลุดไปรอบเดียวนะครับมายังก็เดินต่อมาเรื่อยๆอยู่นะครับก็เดินจริงมานะครับสี่กับหกดับหลักสิบชุดนี้ สิบบนนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้ที่หลุดเนี่ยผมประกบมาตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมกราคือปีหกสี่นี่แหละนะครับเพิ่งหลุดไปรอบเดียวก็คืองวดวันที่หนึ่งกันยานะครับงวดนี้ดูซินะครับดูซิ ในสี่ ในสี่กับอะไร สอง ได้สี่กับสองนะครับนะครับสรุปหลักสิบบนสองสูตรนี้นะครับ ได้สี่หกสองนะครับสี่หกสอง ไม่มีนะครับไม่มีอยู่ในชุดนี้นะครับไม่ได้ตัดอีกเลย นะครับไม่ได้ตัดเลยนี่เป็นชุดเต็มนะครับนี่เป็นชุดเต็ม แล้วก็ ถ้าเป็นดับ ดับทุกหลักนะครับอ่าดับทุกหลักบนมีนะครับมีงวดที่แล้วก็เข้านะครับมีอยู่สองสูตรเนาะนะงวดที่แล้วก็เข้า เข้าทั้งสองสูตรเลยสำหรับเลขดับเลขดับนี่ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับผมถ้าสำหรับคนที่ติดตามก็จะรู้นะครับ จะถามไถ่กันอยู่เรื่อยเนาะนะครับดับหลักดับเลขหกนะครับงวดที่สามสิบ สี่ดับเลขหกงวดที่สามสิบสามก็ผ่านผ่านมาอยู่นะนะครับเขียนเลขไว้ก็ได้เดี๋ยวลืมนะครับ เจ็ดห้า อ่าดูซิงวดวันที่สิบหกดับหลักหกดับหลักหน่วยกับหลักสิบเนี่ยหกนะครับดูซิจะจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาทีนี้มาดู อีกชุดหนึ่งนะครับ ดับทุกหลักคือดับ หลักหน่วยสิบร้อยเลยนะครับของรางวัลที่หนึ่ง ผมทำไว้อยู่นะครับ แล้วก็เข้าด้วยนะครับงวดล่าสุดก็เดินจริงนะครับ ไหนนอ ดับห้านะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับดับเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งที่เรียกว่าบนนะครับดับห้างวดเมื่อกี้ดับแปดวันนี้ให้ดับห้านะครับ มาพอดับห้าปุ๊บเนาะนะครับคนที่ติดตามจะรู้นะครับเพราะว่าเขาพิมพ์ข้อความมาโอ้ดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าเขาก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปเนาะมันจะมีรายละเอียดเป็นอย่างนี้แหละนะครับนะครับพอดับห้าถ้ามันดับทุกหลักเนาะถ้ามันดับอยู่อีกเราก็ตัดห้าทิ้งไปเลยนะครับนี่ นะครับ ใช่ไหมครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับ นี่ถ้าดับอยู่ ปึ๊บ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 เหลือแค่นี้จะเป็นชุดเด่นหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะนะครับ ถ้าเป็นชุดรองก็จะเป็นนี้แค่นี้นะครับ ชุดรองจะเหลือแค่นี้หนึ่งแปดเจ็ดแปด หนึ่งสามเจ็ดสามนะครับก็จะเหลือแค่นี้สำหรับเลขท้ายสองตัวนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกแป๊บหนึ่งเลขดับผมทำไว้เยอะนะครับแล้วก็เดินเข้าเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูให้แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือพวกนี้นะครับจะเป็น สูตรนะครับที่ผมบอกสูตรให้มีเข้านะครับเข้าเยอะอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำดับให้นะครับเลขดับก็มีแค่นี้นะครับน่าจะมีแค่นี้เนาะนะครับ ร้อยโอเค หมดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการบอกเลขที่เป็นชุดสูตรนะครับชุดสูตรชุดสูตรนี่ทีเด็ดก็อยู่นี่ดูดินะครับ เป็นชุดสูตรนะครับ สูตรพวกนี้นะครับที่จะมาบอกสูตรให้นะครับ ที่จะมาบอกสูตรทั้งหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เข้าเนาะงวดเมื่อกี้ครับสอง สาม สี่มาสี่นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ พวกนี้นะครับ ดับก็ผ่านไปแล้วนะครับเป็นเลขดับ นี่ก็มันเลขที่น่าจะมานะครับก็เห็นไหมนะครับดูนะครับหนึ่งเห็นไหมมาเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับมาสองตัวเลยอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวมาดูวิเคราะห์กันต่อใน คลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ